ธรรมะ สวัสดี นะ คุณโยม รายการต่อไปนี้เป็น รายการ ธรรมะ รับ อรุณ ในพุทธภูมิ รายการนี้ จะเข้ามาพบคุณโยมตอนช่วงเวลาประมาณนี่หกโมงครึ่งของทุกวัน อาจจะว่าทุกวันก็ไม่ใช่นะตามภารกิจนะ แล้วก็ วันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบตุลาคมแล้วนะ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม พุทธภูมินี่ ว่าไปก็เป็นศาสนาใหม่นะศาสนาใหม่ ศาสนาใหม่นี่ก็ดีนะคุณโยม ว่าไว้เป็นทางเลือกแหละ กับท่านที่ กับท่านที่ไม่มีศาสนานะอืมอย่างนี้นะ ศาสนาของพุทธภูมินี่ ศาสนาของพุทธภูมินี่ ก็เพื่อ นะการเข้าถึงมรรคผลนิพพานละคุณโยม อืม คุณโยมก็สามารถที่จะส่งคำถามเข้ามาได้ นอกจากส่งคำถามเข้ามาได้แล้ว ก็สาธุการได้ นะสาธุการก็ได้บุญเหมือนกันนะล่ะคุณโยม นะ หรือหรือจะสารภาพบาปสารภาพบาปก็ได้ในกรณีที่เราไปทำอกุศลกรรมอะไรมา ก็มาสารภาพได้หมดนะ บาปกรรมอะไรสารภาพได้หมด อย่างน้อยจะได้ชำระล้างจิตใจ แล้วก็ระวังไม่ให้ไปก่อนะ อกุศลกรรมนั่นอีกนี่อย่างนี้นะนี่คือธรรมะในพุทธภูมินะคุณโยม อืม ตอนนี้คุณโยมส่งอะไรมาก็ได้เป็นคำทงคำถามอะไรมาก็ได้ นะ ส่งมาแล้วก็พุทธะก็จะดูแล้วก็ตรวจสอบ คุณโยม จะเข้าใจขึ้น นะใน หลักธรรมของพุทธภูมิ ถ้าคุณโยมมานะ มาฟังทุกๆเช้านั่นแหละคุณโยม อืม ก็วิธีการนะนะพุทธะไม่มี รายการที่จะแสดงแล้วใช่ไหม เอาอย่างนี้นะ กด Subscribe เอา วันไหนพุทธะไม่มาก็จะไม่โชว์ใช่ไหม เอ่อ YouTube ก็จะไม่โชว์ แต่ถ้ามานี่ ก็จะโชว์ใน YouTube คุณโยมก็จะได้ อ้าว เวลาตรงกันนะ เวลาตรงกันก็เข้ามาฟังธรรมะสดๆเนี่ย ทำฟังธรรมะสดๆ มีปัญหาธรรมะคาใจในพุทธภูมินี่ก็ นะ ซักถามได้ทุกทุกเรื่องเลยนะ คุณโยมทุกเรื่อง ทุกเรื่องนี่ ตอบได้หมดละนะ เพราะว่าพุทธไฟเป็นพระผู้สร้างในศาสนาของพุทธภูมิด้วยนะ เอ่อ วันนี้หัวข้อธรรมนี้ ก็เป็นหัวข้อธรรมนะ ในพระสูตรเนี่ย ในพระสูตร ของพุทธภูมิ ถ้าคุณโยมได้ปฏิบัติสมาธิตอนช่วงบ่ายนะ กับพุทธะ พุทธะจะมานี่ ถ้าไม่มีภารกิจก็ เช้านะ ธรรมะรับอรุณ บ่ายก็ปฏิบัติสมาธิเจริญวิปัสสนาญาณตามพระสูตรของพุทธภูมิ พอตกค่ำก่อนนอนก็ธรรมะ ก่อนนอนกับพุทธภูมิ อืม นะ อืม เมื่อเราเข้ามาแล้วนี่นะ ก็จะได้สดับรับฟังธรรมเทศนาของพุทธะ อืม พุทธะนี่ก็จะให้ คุณโยมได้สดับรับฟัง ตามสภาวะจิตสภาวะธรรมณปัจจุบันนะนะ ให้มันเป็นปัจจุบันที่สุดละ พุทธะก็จะดูว่าอะไรเป็นปัจจุบันของเราคุณโยมทั้งหลายนะ เอามาวันนี้นี่ที่เป็นปัจจุบันของเราคุณโยมนี่มากที่สุดนี่ก็คือ เอ่อ เรื่องของ เรื่อง เรื่องของความไม่เป็นสุขในสังคมนี่แหละนะ ความแตกแยกนั่นนะ ดังนั้นหัวข้อธรรมวันนี้ จึงเป็นหัวข้อธรรมที่จะทำให้คุณโยมนะพบกับความสุขความสงบไง ก็คือการให้ความรัก ให้ความเมตตา แล้วก็ให้สันติ นะ แก่ กันและกัน อืม นี่เป็น ธรรมะนะ ที่อยู่ใน พระสูตร ถ้าคุณโยมปฏิบัติกับ พุทธะคุณโยมจะเห็นว่าอยู่ อยู่ญาณสุดท้ายเลย ปัจจเวกขณญาณ ญาณสุดท้ายเลยนะ อืม นะ เป็นภารกิจ เป็นหน้าที่ของเหล่าพุทธะทุกพระองค์เนี่ยแหละนะ อ่า ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเรา เราพุทธะเนี่ย ก็คือตั้งแต่โสดาบันพุทธะ สกิทาคามีพุทธะ อนาคามีพุทธะ อรหันตพุทธะ นี่คือนักบวชในพุทธภูมินั่นแหละคุณโยม บวชแล้วก็อยู่ที่บ้านก็ได้ อยู่ที่ถ้ำที่เขาที่ ปฏิบัติธรรมสำนักปฏิบัติธรรมสำนักอะไรก็แล้วแต่อยู่ได้หมดนะนะอยู่บนโลกใบนี้แหละนะ บางทีนี่ไปอยู่ อวกาศก็ได้นะเป็นนักบวช <laughs> นะเป็นนักบินอวกาศแล้วก็เป็นนักบวชในพุทธภูมิก็ปฏิบัติได้นะในอวกาศ อาจจะไปดาวอังคารนะไปดวงจันทร์ไปปฏิบัติบนดวงจันทร์ก็ได้นะอืม ปฏิบัติได้หมดละนักบวชในพุทธภูมิอยู่ได้หมดทุกที่นะแล้วก็ปฏิบัติธรรมไปด้วย แล้วก็นักบวชในพุทธภูมิต้องประกอบสัมมาอาชีพเลี้ยงตัวเองนะนะ เพราะเราบิณฑบาตได้แต่ว่ามันไม่มีคนใส่บาตรให้เรานะนะแต่บิณฑบาตก็ต้องเป็นบิณฑบาตออนไลน์นะ ใช้ ออนไลน์เอานะใช้สื่อสื่อเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยแหละนะแล้วก็บิณฑบาตออนไลน์ นี่คือนักบวชในพุทธภูมิ แต่เขาก็จะไม่ใส่บาตรให้คุณโยมนะเออไม่ใส่บาตรให้นักบวชนะเพราะว่านักบวชเป็น นักบวชที่ เป็นศาสนาใหม่ นะผู้ที่จะศรัทธาละหาได้ยากนะ แล้วก็เขาก็จะไม่ใส่บาตรกันนะคุณโยมนะก็ไม่เป็นไร การใส่บาตรนี่ไม่ได้ใส่พวกอาหารนะเพราะว่าเทคโนโลยีนี้ ให้ใส่ พุทธะนี่ให้ใส่ปัจจัยนะที่จะเอาไปแปลงนะเป็นอาหารนะเป็นอย่างอื่นนะเพื่อดำรงชีพของนักบวช ให้ใส่ปัจจัย ผ่าน บัญชีนะธนาคารก็มีบัญชีธนาคารอยู่ธนาคารเดียวอย่างนี้นะอืม อธิบายให้คุณโยมเข้าใจกันเดี๋ยวคุณโยมไม่เข้าใจใน ในในเรื่องของการบวชเป็นนักบวชในพุทธภูมิ อืม ก็บวชแล้วก็อยู่ที่ไหนได้อยู่กับครอบครัวก็ได้นะ อยู่กับครอบครัวก็ได้ เอาละมาตามหัวข้อกันนะสังคมทุกวันนี้นะ หลายหลายท่านเองก็มีความรู้สึกว่าไม่สงบสุขนะไม่เป็นสุขอะจิตมันไม่เป็นสุข ที่เราไม่เป็นสุขเพราะว่ามันมีความเกลียดชังนะคุณโยมแล้วก็บวกกับความอยากเอาชนะนี่นะ ถ้าเราลดละความเกลียดชังลงได้ แล้วก็ ละความอยากเอาชนะกันซึ่งกันและกันได้เนี่ย มันก็จะสงบขึ้นนะ การที่จะลดละความเกลียดชังได้เนี่ยมันต้องมีความรัก มีความรักให้กับคนอื่น นะ พอ เรามีความรักให้กับคนอื่นมันก็จะลดความเกลียดชังลง มีความรัก มีความเมตตา ปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์แหละ ก็รู้ละว่ารู้ละว่าที่เขาออกมานี่ก็เพราะเขาเพราะว่าเขามีความทุกข์ ก็ ปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์ แต่บางทีนะคุณโยม ถ้าพิจารณาดีๆนะคนมีความทุกข์นี่ต้องอยู่ในศีลในธรรมด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีเงินไม่มีทอง แต่ว่าเราไปปล้นเขาเนี่ยเออไปขโมยเขาไปลักทรัพย์เขานี่ไม่ได้นะมันทำอกุศลกรรม เหมือนกัน เรามีความทุกข์แต่เราก็ไปเอาความทุกข์ให้คนอื่นเขาด้วยนะเพื่อให้เขาทุกข์กับเราด้วยอย่างนี้ไม่ถูกนะคุณโยมอันนี้เป็นอกุศล อกุศลธรรมไม่ดีทำอย่างนี้ไม่ดี อ่าเรามีความทุกข์ แต่เราไม่เอาความทุกข์ไปให้คนอื่น อืม เราอาจจะร้องขอความช่วยเหลือได้แต่เราอย่าเอาความทุกข์ไปให้คนอื่น อืมยกตัวอย่างเช่นถ้าเราไม่มีเงินไม่มีทองก็หาวิธีทำงานนะนะ เพื่อให้ได้เงินได้ทองนะคุณโยมนะอย่างนี้นะ ไม่มีเงินไม่มีทองก็ไปทำงานอะไรอะไรก็ได้ เล็กๆน้อยๆทำงาน เล็กๆน้อยๆอะไรก็ได้อย่างนี้แหละ มันก็จะทำให้คุณโยมนะมีเงินมีทองขึ้นมานะ อย่าไปอายนะสัมมาอาชีพทำไปเถอะอย่าไปอาย ถ้าเราอายนี่เออก็ไม่ใช่นักปฏิบัติธรรมละนะนักปฏิบัติธรรมต้องไม่อายนะ การประกอบสัมมาอาชีพอย่าไปอายนะทำอะไรก็ได้ก็ให้ได้เงินมา เลี้ยงดูแลตนเองแล้วก็ ครอบครัวนะ อืม คราวนี้พอเราให้ความรักความเมตตาเราก็ต้องอย่าลืมให้สันติ นั่นแหละก็คือ อ่าไม่ไป ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะทำให้คนอื่นเดือดร้อนนี่มันไม่ใช่สันติ วิธีการสันติต้องไม่ให้คนอื่นเขาเดือดร้อนละคุณโยมนะ คุณโยมไปทำอะไรก็แล้วแต่ดูด้วยนะว่าเอ๊ะนี่มันวิธีสันติแท้จริงหรือไม่ บางทีปากก็บอกว่าสันติสันติแต่ว่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนอย่างนี้มันไม่ใช่สันตินะ สันติจริงๆจะต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนละคุณโยมเมื่อเราไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน เขาทนไม่ได้เขาก็ทำให้เราได้เดือดร้อนเหมือนกันนี่สังคมมันก็วุ่นวายแต่ มีแต่ความเดือดร้อนให้กันและกัน อย่างนี้เลยนะ บางที เรามาไม่รู้อวิชชามันบังตาเราอยู่ เราไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะเราไม่เอาใจใส่คนอื่นเขาด้วยไงเอาใจเราไปใส่คนอื่นเขาด้วย นะเห็นนะถ้าเขาไม่เดือดร้อนเขาก็ไม่ออกมา อย่างนี้ละคุณโยม อพิจารณาตามไปอีกนิดหนึ่งนะคุณโยมนะอืม บางทีนี่ถ้าเรานี่เข้าจิตเข้าใจแล้วเรานะว่าอ้าว เราต้องมีความรักให้กับคนอื่นมีความเมตตาปรารถนาให้เขามีความ มีพ้นทุกข์นะ เออแล้วก็มอบสันติให้กับเขาด้วย มอบสันติให้กับเขาด้วยนะแล้วก็อยู่ด้วยกันสบายนะครับ คราวนี้ก็อยู่ด้วยกันสบายนะ แต่ก็พิจารณาแล้วใจมันยังเป็นทุกข์อยู่เออมันยังเป็นทุกข์อยู่นะ ก็มีวิธีการลัดเลยนะลัดเลยนะอืม บางทีคุณโยมชอบวิธีลัดอืมวิธีลัดก็คือ มีสติระลึกอยู่กับจิตนะเอาสติมาระลึกอยู่ที่ฐานของจิตนั่นแหละ ก็ให้พิจารณาด้วยปัญญาอันรู้แจ้งว่า จิตนั้นมัน มันไม่สงบใช่ไหมหรือมันสงบล่ะเออ จิตนั้นไม่สงบก็ให้รู้ว่าจิตมันไม่สงบ จิตมันสงบก็ให้รู้ว่าจิตมันสงบอย่างนี้นะคุณโยม เอาละถ้าจิตมันไม่สงบจะทำยังไงล่ะ เออ วิธีลัดที่สุดเลยนะ จิตมันคือความว่าง อืม จิตนี้ว่างเปล่าอืมจิตนี้มันว่างเปล่าอย่างไร จิตนี้มันไม่ใช่ของเราอืมมันไม่ใช่ของเราเลย มันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามสภาวะจิตสภาวะธรรมตามกระบวนธรรมของมันนั่นแหละคุณโยม เมื่อมันเป็นอย่างนั้นเราก็ไม่ไปยึดถือยึดมั่นกับมันเมื่อไม่ไปยึดถือยึดมั่นมันก็ไม่มีอัตตามีตัวตน จิตมันก็ไม่ใช่ตัวตนนะอย่างนี้นะมันก็ว่างอ่ะนะ พอรู้ว่าจิตว่างว่าจิตว่างได้แล้วมันจะไม่มีอะไรเข้ามาปรุงมาแต่งอีกแล้วนะ มันมีปัญญาแต่มันต้องดูว่าคุณโยมฝึกมาดีขนาดไหนอาจจะเป็นชั่วระยะหนึ่งก็ยังดีนะ เมื่อจิตว่างแล้วนี่ เอาผ่อนคลายออกจากทุกอย่างแล้วนี่ก็เอาสติมาระลึกอยู่กับกาย ให้กายได้คลายออกได้ผ่อนออกบ้างนะ ให้กายได้คลายบ้างได้ผ่อนบ้างนะแล้วก็ มาอยู่กับ ลมหายใจให้สติมาอยู่กับ ลมหายใจที่หลายๆท่านเรียกว่าเรียกกันว่าอานาปานสติ อย่างนี้นะเราก็จะพบละพบกับความสงบสุขเล็กๆอืม เป็นความสงบสุขเล็กๆทุกๆเช้าเนี่ยนะคุณโยม มา ฟังธรรมะของพุทธะเสร็จแล้วก็ต้อง มีสติอยู่กับลมหายใจ อิริยาบถนี่ก็สบายสบาย กายเนี่ยให้มันสบายสบายนะผ่อนคลายกาย ใจก็ให้สบายสบายผ่อนคลายออกนะจากความยึดติดยึดมั่นทั้งหลาย เออให้จิตว่าง นึกอะไรไม่ออกก็จิตว่างอืมนะนี่เส้นทางลัดนะ คุณโยมก็จะพบความสงบสุข อ้าวมีความรักให้กับคนอื่นด้วยเขาไม่ได้อยู่ฝ่ายเราอะแต่รักเขาด้วย นะแล้วก็เมตตาด้วยปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์บางที เห็นวิธีการเห็นทางออกก็แนะนำเขาด้วยเขาจะได้พ้นทุกข์ แล้วก็ให้สันติ ไม่ไปอะไรกับเขาแล้วนะให้สันติเขาก็ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามเหตุและปัจจัย ใครทำอะไรไว้ไม่ดีก็ได้รับสิ่งที่ไม่ดี ใครทำอกุศลกรรมไว้ก็ได้รับเหตุและปัจจัยที่เป็นอกุศลกรรมอย่างนี้ละคุณโยม ส่วนท่านใดที่ทำกุศลกรรมก็ได้รับ กุศลกรรมอันดีแล้วนะได้ตั้งแต่ปฏิบัติเลยนะได้ณปัจจุบันขณะจิตนั่นละที่ปฏิบัติอยู่นี่ละนะ เหมือนอย่างที่พุทธะปฏิบัติอยู่นี่พุทธะก็ปฏิบัติอยู่นี่นะก็ปฏิบัติในกุศลกรรมอันดีใช่ไหม จิตมันก็เบิกบานณขณะนี้แหละคุณโยม จิตมันก็เป็นสุขก็มันสงบแล้วเป็นสุขอยู่อย่างนี้นะคุณโยม นี่แหละปัจจุบันขณะจิตของพุทธะนี่เป็นอย่างนี้นะ อืม เดี๋ยวขอพุทธะย้อนไปดูนิดนึงมีคุณโยมท่านใดนะเออ ส่งคำถามมาบ้างไหม นะ มีไหมมีคำถามไหมส่งมาได้นะคุณโยม คุณโยมส่งคำถามมาได้นะ อ๋อพุทธะเข้าใจแล้วล่ะนะ เออคำถามบางทีถ้าเราไม่โชว์ใช่ไหม มันจะไม่โชว์นะ <laughs> มันจะไม่แสดงอ้าวเข้าใจแล้วนะ เออเข้าใจแล้วล่ะมันจะไม่แสดงตรงนี้นะ เออถึงว่านะเออเออเดี๋ยวก็ค่อยๆใช้ไป YouTube นี่ ยังไม่ชำนาญเท่าไหร่แต่ก็ใช้ได้แล้วล่ะนะใช้ได้แล้วล่ะ อืม คุณโยมอาจจะต้องฝากข้อความไว้นะฝากข้อความไว้ก่อน นะ เพราะว่าถ้าไม่เปิดมันจะไม่โชว์นะคุณโยมนะ เออ ก็ไม่เป็นไร นะ อืม คุณโยมนะ พุทธมาจัดรายการเนี่ยนะก็เหมือนกับ การออกมาทำภารกิจหน้าที่นะถ้าคุณโยมท่านไหนนะอยู่ต่างประเทศนะที่ฟังภาษาไทยนะ อืมรู้เรื่องรู้เรื่องนะ <laughs> แล้วก็รู้สึกอยากสนับสนุนก็นี่นะนี่ เข้ามาทางนี้นะเข้ามาทางนี้ได้เลยนะอ่า PayPal นะด็อกเตอร์ไพโรจน์เนี่ยนะจันทรมณีนะ อ่า at gmail dot com ก็ สนับสนุนมาได้นะเป็นผ่าน PayPal ละ ถ้าอยู่ต่างประเทศ นะแล้วก็ท่านที่อยากจะเข้ามาขอเป็นพุทธทายาทในศาสนานี้เน้นนะท่านที่ เป็นผู้ที่ไม่มีศาสนาตอนนี้นะรู้สึกว่ายังไม่มีศาสนาอยู่ในใจยังรู้สึกเอ๊ยยังหาศาสนาที่ถูกใจไม่ได้นะนะ ก็มามานับถือศาสนาพุทธภูมิ ศาสนาพุทธภูมิเป็นศาสนาใหม่นะท่านที่ยังไม่มีศาสนาเนี่ยเดี๋ยวนี้ในในโลกนี้มีคนไม่มีศาสนาเยอะนะดังนั้นท่านที่ยังไม่มีศาสนาเนี่ย ก็ ลองมาพิจารณานะฟังธรรมะบ่อยๆปฏิบัติธรรม ธรรมะของพุทธภูมินี้ก็คือ การปฏิบัติธรรมะของพุทธภูมิก็คือการปฏิบัติ นะไม่ใช่การมาฟังเฉยๆอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ยังไม่ถึงธรรมนะยังไม่ถึงธรรมะของพุทธภูมิ ต้องลงมือปฏิบัติ ขณะที่ลงมือปฏิบัตินั่นแหละคือธรรมะของพุทธภูมิ อย่างเช่นพุทธบอกว่าให้ความรัก ถ้าคุณโยมยังไม่ได้ให้ความรักใครฟังเฉยๆอย่างเงี้ยมันยังไม่ถึงธรรมะของพุทธภูมิ คุณโยมไปเห็นคนที่คุณโยมไม่ชอบนะแล้วคุณโยมก็ทำใจให้รักเขา นะ เมตตานะเมตตาต่อเขานะปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์ เขารู้อยู่ว่าที่เขามาทำอย่างนั้นนะเพราะว่าเขามีความทุกข์ อืม แล้วก็ให้สันติสุขกับเขาอืมอย่างนี้นะ อย่างนี้นะคุณโยมต้องทำตรงนั้นตอนนั้นณปัจจุบันขณะนั้นนะคุณโยมก็ได้ปฏิบัติธรรมะในพุทธภูมิแล้วละนะแต่ถ้าฟังอย่างนี้เฉยๆไม่ใช่การปฏิบัตินะ ยังไม่ถือว่าเป็นการปฏิบัติฟังไว้เพื่อเอาไปปฏิบัติพอไปปฏิบัติเมื่อไรนั่นแหละคือธรรมะของพุทธภูมิ ปฏิบัติแล้วคุณโยมก็จะเห็นมรรคเห็นผลเห็นนิพพานนะเป็นผลเล็กๆก็ยังดีนะมันจะทำให้ นะ จิตใจของคุณโยมสงบร่มเย็นนะเป็นสุข นี่แหละเข้าถึงมรรคผลนิพพานในพุทธภูมิไม่ยากนะไม่มีอะไรยากนะ แล้วก็เข้าถึงในชาตินี้เลยละไม่ต้องไปรอชาติหน้าชาติไหนแล้วนะ ปฏิบัตินะแล้วก็ ดูสภาวะจิตสภาวะธรรมมันเกิดความสุขความสงบจิตในจิตในใจนั่นแหละ มรรคผลนิพพานมันเกิดขึ้นแล้วนะ อย่าไปคิดเป็นเรื่องใหญ่โตเรื่องยากเรื่องเย็นอะไรนะหรือว่าเป็น เรื่องเหนือมนุษย์ไม่ใช่นะธรรมะของพุทธภูมิไม่ใช่เรื่องเหนือมนุษย์ นะเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาตินะจิตใจมันเข้าสู่ความสงบร่มเย็นนะเป็นสุขได้นี่แหละ นะด้วยกุศลธรรมอันดีด้วยธรรมะของพุทธภูมิด้วยการปฏิบัติธรรมของพุทธภูมิอย่างนี้นะ เออมันก็ ถึงได้นะถึงได้ณปัจจุบันนี้แหละไม่ได้ไปต้องไป รอเอาชาติหน้าเลยนะมรรคผลนิพพานไม่ต้องรอชาติหน้ามีชาตินี้ละคุณโยม เอาละ พุทธพุทธ ไฟนะก็จะมาอย่างนี้นะ คุณโยมเนี่ยมันไม่มีรายการที่จะแสดงให้คุณโยมใช่ไหมแต่ว่าข้อดีนะข้อดีของ YouTube เขานี่ก็คือ คุณโยมก็ผูกกับเมลนะเมลของคุณโยมอีเมลอะไรก็ได้นะ เสร็จแล้วนี่กด subscribe ไว้กด subscribe นี่เวลาที่ พุทธมาไลฟ์สด เขาก็จะไปเตือนนะก็แจ้งก็ไปแจ้งให้คุณโยมเนี่ยได้รับทราบว่าตอนนี้พุทธะท่านกำลังมาไลฟ์สดแล้วนะ อ่าเวลาท่านนี้พอจะสะดวกตรงกันไหมถ้าตรงกันก็เข้ามา สดับรับฟังพระธรรมเทศนาของพุทธะ การได้เข้ามาสดับรับฟังพระธรรมเทศนาของพุทธะทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นเช้า บ่ายแล้วก็เย็นนะกลางคืนก่อนนอน ก็จะทำให้คุณโยมนะ พบกับความสุข ความสงบความเจริญในจิตในใจ พบกับพระธรรมพระธรรมแก่นแท้ธรรมะของพุทธภูมิ ก็จะพบกับ พระนิพพานในพุทธภูมิได้ไม่ยากเลยนะ แต่การปฏิบัติที่จะให้ถึงที่สุดแห่งบรมสุขนะยากอยู่ยากอยู่นะคุณโยมไม่ใช่ง่ายๆนะ การที่จะเข้าถึงอรหันตพุทธานี้ต้องปฏิบัติด้วยความเพียรอย่างยิ่งเลยทีเดียว นะพุทธะจะนำพาทุกท่านไป มาปฏิบัติรวมกันกับพุทธะนะแล้วเราก็จะพบ ดินแดนแห่งพุทธภูมิ นะคุณโยมจะเห็นเราพุทธะนะมากมายเนี่ยอยู่บนโลกเลยนะ พอคุณโยมจบ สิ้นอายุขัยไปนะ นะ ที่ไปของจิตวิญญาณก็คือแดนพุทธภูมินี่แหละนะเป็นพระนิพพานในพุทธภูมิเลยทีเดียวนะเออ เนี่ยตอนนี้นะมาทำจิตทำใจกันให้สบายสบายสักนิดหนึ่ง นะเช้าๆนี้อากาศสบายสบายนะ เอออากาศสบายสบายนี่มองเป็นกุศลนะอากาศสบายสบายมองเป็นกุศลส่วนถ้ามองเป็นอกุศลเนี่ยโอ้มลพิษมันเยอะจังเลย <laughs> เอ้า มันก็มีนะ มันมีฝนตกมาเล็กน้อยเล็กน้อยนะ สมัยก่อนนี่ฝนตกคนเราไม่ค่อยกลัว บางทีลมแรงด้วยก็ไม่ค่อยกลัวแต่เดี๋ยวนี้นะฝนตกเล็กๆน้อยๆก็กลัวกันแล้วนะ <laughs> มันก็เป็นไปตามเหตุและปัจจัยละเขาเรียกว่าวิตกอืมวิตก ถ้าเราไม่มีวิตกมันเกิดมาตั้งนานแล้วสมัยที่พุทธะอยู่นี่โอ้มันแรงกว่านี้นะไม่กลัวนะ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้นะเออตกเล็กน้อยนะกลัวจังเลยนะเพราะเพราะว่ามีข่าวสารนะคุณโยมไปตามกระแสของข่าว มันก็เลยเกิดวิตกนี่แหละเราเราต้องมีสตินั่นแหละ เอารู้ตามทันเห็นจริงนะ ยิ่งมีฌานคนที่มีทิพจักษุนี่ มองเห็นอนาคตด้วย เออแล้วมีวิตกยังยังมีวิตกอยู่แย่แล้วนะเป็นประสาทแล้วงานนี้นะ เออท่านที่มีทิพจักษุแล้วนี่ก็มองไปเห็นอนาคตแล้วนี่ว่ามันจะเป็นยังไง ก็วางละ ไม่สนใจละอนาคตไม่ไปวุ่นวายด้วย แล้วก็อยู่กับปัจจุบันนะ มีจิตที่สงบและเป็นสุขเบิกบานเช้าเช้าเนี่ยเบิกบานจิตใจเบิกบานแล้วก็เป็นสุข พร้อมรับวันใหม่ ทำจิตใจให้เบิกบานนะ หายใจเข้าเอากุศลกรรมอันดีเข้ามาเจริญ หายใจออกก็อะไรที่เป็นอกุศลก็คลายออกก็ปล่อยมันไปเสียอย่าเอามาไว้อยู่ในจิตในใจ เจริญอยู่อย่างนี้นะ นี่แหละถูกแล้วนะที่จะทำตรงนี้ทำตอนนี้ทำตอนนี้นะนี่แหละธรรมะของพุทธภูมิธรรมะของพุทธภูมิเอาไว้ปฏิบัติ ไม่ได้เอาไว้ทำอย่างอื่น ไม่ได้เอาไว้ทำอย่างอื่น ไม่ได้เอาไว้ทำอย่างอื่นเอาไว้ปฏิบัติ ถ้าลงมือปฏิบัติเมื่อไร ได้มรรคผลนิพพานเมื่อไรนั่นแหละธรรมะของพุทธภูมิ นะคุณโยมนะ อ่ะวันนี้ทบทวนนิดนึง ให้ความรักให้ความเมตตาให้สันติแก่กันและกันแล้วเราก็จะเป็นสุข ถ้าท่านยังไม่เป็นสุข หาทางลัดเลย จิตว่างจิตนี้ว่างอืมจิตนี้ช่างว่างจิตนี้ว่างเปล่านี่จิตว่างอืมนะถ้าเข้าใจด้วยปัญญาว่าจิตว่างคืออะไรจบ ชีวิตก็อ่าโทษทีนะ ก็จะเข้าถึง ความสงบสุขณปัจจุบันขณะที่จิตว่างนี่แหละคุณโยมนะ อ่ะพุทธะจะให้พรแล้วนะท่านที่เข้ามาสดับรับฟังก็รับพรของพุทธะไป ขอให้ท่านที่ได้เข้ามาสดับรับฟังพระธรรมเทศนาของพุทธะในครั้งนี้ จงเป็นผู้ที่มีความเจริญ ด้วย อายุวรรณะสุขะพละ มีทรัพย์สมบัติทั้งทางโลก และทางธรรม ดังที่ท่านได้ปรารถนาไว้โดยชอบด้วยธรรมทุกประการ เทอญ เจริญพรนะคุณโยมเจริญพร พบกันใหม่ วันพรุ่งนี้นะคุณโยมนะวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า ธรรมะ สวัสดีนะคุณโยม